เอาวันนี้มาดูเขาทำถนนนะครับ เขาทำถนนนี่ อยู่ที่ เรียกว่าอบตเทศบาลตำบล
ไหนมันนีไปไหน
มาดู ลูกน้องเขาเป็นคนกัมพูชานะครับ สภาพงานก็เรียบร้อยดีครับ ทำมาหลายปีแล้วครับน้าทะนาเนี่ยทำงานถนนเนี่ยมาหลายปีแล้ว ตอนหลังๆมาไม่ทำแล้วให้ลูกน้องทำอย่างเดียวเลยครับดูครับ ถนนนี้มันกว้างเจ็ดเมตร ก็ทำครึ่งหนึ่งก่อนนะครับเทครึ่งหนึ่งก่อน ใส่เหล็ก นะครับใส่เหล็กเนี่ยไม่มีลักไก่ครับน้าทะนาทำไม่มีลักไก่ เหล็กไว้เมตรจะมีเหล็กใจนะครับทุกสิบเมตรอีกมัดมัดไว้เป็นเส้นๆนะครับค่อยมาวางทีหลังครับ อันนี้ก็ ทำสวยงามครับ
เอา
คือ การจราจรมัน
มาจากไหนเนี่ย มาจากไหนเนี่ย ไอ้ประยุทธ์มาจากไหนไอ้ประยุทธ์
คนนี้หน้าตาเหมือนประยุทธ์นะครับคนนี้เนี่ย ดูครับเหล็กนี่ขนาดนิ้วหนึ่งนะครับเนี่ยเหล็กแพงมากเลยเนี่ย
ใหญ่เลยครับ
ตอนนี้เหล็กราคามันขึ้นโอ้โหอะไรขึ้นทุกอย่างครับ ที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วนี่ชาวบ้านจะต้องชมทุกคนเลยครับ ใครจะมาจ้างไปทำถนนก็หรืออะไรก็เรียกได้นะครับน้าทะนาจะเปลี่ยนลายไปสร้างบ้านแล้ว เทศบาลเจ้าของงานมาดูครับ
มาดูเด้อผมผมไม่ค่อยได้มา ฮะ แต่พี่
ก็ดูเอาแล้วกันครับดูให้มันเรียบร้อยแต่เราทำเรียบร้อยอยู่แล้วล่ะ
หยุดเนี่ยเข้าแบบ สองวัน
ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆทำไป ตอนจะหนักงานนี่มันจะหนักตอนเทปูนนะครับ หนักมากครับ ทั้งกวาดทั้งโกย คือการเตรียมการเนี่ยครับ การเตรียมการมันจะไม่เหนื่อยครับกวาดให้เรียบร้อย จะเซฟปูนได้ก็ต้องเนี่ยครับการใส่ทรายเนี่ย คือปูนเนี่ยคิวหนึ่งตอนนี้ สองพัน นะครับ เอางัดไปครับ งัดขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้คือลูกปูนเอาไว้ เอาไว้กดคือกดมันแตกครับ มันจะได้สติงของมัน ยาวไหมครับ นี่ครับถนนเส้นนี้ ใส่ทรายเอาทำไปลุงน้องเลย ทำเสร็จก็ได้ตังค์เลย เอาวันนี้สวัสดีแค่นี้ก่อนนะครับใครจะมาจ้างไปทำงานนะครับก็ติดต่อมาได้ครับ ตอนนี้จะไปสร้างบ้านแล้วครับรับรองฝีมือดีครับสวัสดีครับ